มาหมดสี่ใบ
สวัสดีครับผมแมงทับภู Channel นะฮะวันนี้พี่เอ็มเดอร์ก็ มอบหมวกให้นะฮะอัสดำนะครับ
<laughs>
เอาด้วยเอาด้วยเอาด้วย
จากฝรั่งเศสนะฮะเนาะ
โอ้ทั้งชุดนี่เป็นหมื่น
ไม่ใช่อัมสเตอร์ดัมมาจากเนเธอร์แลนด์
นะฮะ นะ
ประเทศเนเธอร์แลนด์
เนเธอร์แลนด์นะฮะเนาะ
ชื่อเมืองอัมสเตอร์ดัม
อัมสเตอร์ดัมนะฮะ
โน่นอัศดำอีก
ผลิตจากอัมสเตอร์ดัมเนาะแต่ว่าพี่คนที่ให้มาเนี่ย
อัมสเตอร์ดัม นะฮะ
อยู่ประเทศออสเตรเลีย
อ๋อคนที่ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอยู่ออสเตรเลียนะฮะเนาะ
ใช่ อืม ใช่ ค่ะ ก็ใจดีมากคือเขาส่งของมาให้หลายหลายคนเลยนะคะ
ครับผม ครับผมราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะฮะ
ก็หลักพันแหละ
หลักพันนะฮะเนาะ
อืมใช่เพราะมันเป็นของแบรนด์เนมอะค่ะ
ของแบรนด์เนมของแท้นะฮะ FC
ก็ ทอมมี่เนี่ยนอกจากเขาจะผลิตเสื้อหมวกใช่ไหมยังมีน้ำหอมด้วยแบรนด์ดังไปทั่วโลก
น้ำหอมด้วยนะครับเนาะ
ยี่ห้อทอมมี่เนี่ย
ครับผม
เอ
อะไรฮะ
<laughs> อะไรอะ
โอ้โห วันนี้อะไรนะคะอยากจะถามท่านปูนะคะได้อะไรคะวันนี้นะคะ
ครับผม วันนี้ได้หมวกนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีจากอะไรนะฮะ
อืม จาก
น่ะลืมไปแล้ว
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียนะฮะเนาะ
ออสเตรเลียโอ้โห
ต้องขอขอบคุณมากๆ
มอบให้แมงทับพลู
ผู้ใหญ่
นะครับ
สงสัยเห็นแมงทับพลูชอบใส่หมวก
ใจดี
ครับผม
เออเขาก็สังเกตเขาบอกว่าดูน้องแมงทับพลูประจำ
ส่งหมวกมาให้ใช่ไหมคะส่งมา
เมื่อวานก็เจอ FC แมงทับพลูอยู่ร้านพี่นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ด
อ๋อใครเนาะ
เจอยังพี่ฟ้า
อ๋อฟ้าสกลนครเนี่ยนะอ๋อ
ถูกต้อง อืม
ไม่ยังไม่ได้เจอเลยนะฮะเนาะ
นั่นแหละก็ แกก็เล่าให้ฟังหลายเรื่อง
นะฮะว่า
ใช่ก็ประทับใจน้องแมงทับพลูดูตลอดเขาบอกอย่างนี้เนาะ
อ๋อ อ่า
อืมค่ะ
อ่าก็ พี่เอ็มก็เคยนั่งใกล้ๆน้องแมงทับพลูเคยได้ยินเขาไลฟ์สดเนาะแล้วก็บอกว่าเคยจะไปเยี่ยมใช่ไหม
อืม อ่า ใช่เคยจะไปเยี่ยม
แล้วก็คนชื่อฟ้าเนี่ยพี่ฟ้านี่เขาเคยบอกว่าโอ้ยของเขาเนี่ยเจอปัญหามาเยอะ
ใช่ใช่อ๋อผมจำได้แล้วครับ
โดดตึก โดดตึกนู่นแล้วก็เดินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออแก
อืม อ่าฮะใช่ครับ
อืมปัญหาชีวิต
ก็ให้กำลังใจแมงทับพลูโดย
ใช่
ปัญหาสุขภาพ
ยกปัญหาของตัวเองที่เจอน่ะ เล่าให้แมงทับพลูฟัง
อ่าฮะ
อืมค่ะ
ว่าเออเขาอ่ะเจออะไรมาเยอะเจอหนักก็อยากให้กำลังใจน้อง
อืม ครับผม
อืมค่ะ
เออเขาก็ประทับใจแมงทับพลูบอกว่าเราเป็นเหมือน family ใช่ไหมเป็นครอบครัว
ใช่
ค่ะ
ครอบครัวนะ
อยู่ไกลก็ไม่เป็นไร
อืม
ถ้าเกิดว่าผมว่างผมจะไปหาใช่ไหม
ใช่นะครับ
ยังจำได้
อ๋อ
ยังจำได้อยู่ฮะ
อยู่
ผู้หญิงใช่ไหมชื่อฟ้า
อืม
ผู้หญิงนะฮะเนาะ
ใช่ เมื่อวานเขามากับแฟนเขา
อืม
อืม
ก็มาแวะกินร้านพี่นัท
อือฮึ
อืม
ก็เลยเจอเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
อ่าฮะ
ค่ะ
มีปัญหาสุขภาพใช่ไหม
อืม
มีปัญหาทุกอย่างนะครับแม่
ค่ะ อืมต้องให้แมงกะพรุนเล่าอืม
อ๋อใช่ไหม
ค่ะ
ป่วยไม่ใช่นะครับวีลแชร์นะฮะเป็นพิการไหม
อืมใช่
อืม
ยังเห็นพิการใช่ไหม
ตอนนี้แกเดินได้แล้วแต่แกเคยเดินไม่ได้เนี่ยมาเกือบปีนั่นแหละมั้งอืม
เดินได้ละแต่ อืม นะฮะเนาะ
อืมแต่
ก็นะ
เพราะว่า
ตอนนี้เดินได้แล้วเนาะ
ฮะเนาะ
กระโดดตึกมาสามชั้น
อ่าอืม
แล้วกระดูกไขสันหลัง
อืม
ทำให้แกเดินไม่ได้
อืม
ใช่ ก็ขาแกก็ตอนนี้ก็ยังมีปัญหาอยู่พิการ
อ่า
อืม
เนาะ
แต่ก็ยังดีนะทุกวันนี้ก็เจอคนใหม่คนที่รักเขาจริงตั้งแต่ส่มัยมัธยมนะฮะ
ค่ะ ใช ใช่
อืม
ประมาณนั้นเนี่ยน้องเขาจำได้ใช่ไหม
อืม อืมใช่ครับผม
เขาก็บอกว่าเขาก็ยังโชคดีที่มีคน อยู่ด้วยดูแล
นะฮะ
แม้กระทั่งยาม เจอปัญหายามยากลำบาก
ใช่ ใช่ฮะ
อืม
แม้ถึงจะไม่สบายนะฮะ
อืม
ได้เจอคู่ชีวิตที่ดีเนาะ
ใช่นะครับผม
เห็นเห็นเล่าให้ฟังว่าอยู่ประมาณยี่ด้วยกันอ่ะ21
ยินดีด้วย
ปีแล้ว
21 ปีนะครับก็เนี่ยครับ
ใช่เสียดายแมงทับพลูไม่ได้เจอพี่เขา
อะฮะเนาะ
เพราะว่าพี่เขาเป็นคนหน้าตาดีนะสวย
ฮะ
เออไม่ได้
เป็นคน
พี่เขาก็
เจอ
ตัวเล็กขาว
บอกว่าเขาหน้าตาดี
อืม
สามารถขนาดพิการเขายัง
ขนาดอายุเยอะแล้วนะอืม
ใช่เขาก็ยังมีคนให้มาเลือกเยอะมีนะ
ก็ยังสวย เขาก็ยังสวยอยู่ใช่
นะฮะ
นั่นแหละเขาก็บอกว่าส่วนใหญ่จะดูน้องแมงทับพลูเป็นหลัก
นะฮะ
อืม
สู้ชีวิตใช่ไหมคะ
ประมาณนั้น
ใช่คู่ชีวิตนะฮะ
ค่ะ
คนที่คน
อืม
ผู้ชายนะครับแฟนหนุ่มคุณอานมเนาะเขาจะให้เข้ามาให้พี่ฟ้าเลือกอยู่เยอะเลยนะฮะแต่พี่ฟ้าก็นั่นแหละครับ
อืม
โชคดีอยู่นะ
อ่า
ในความโชคร้ายก็มี
อืมแล้วเรามีไหมมีมาให้เลือกเยอะไหม
อ๋อผมไม่มี
เหมือนกัน
ผมไม่มีหรอกนะฮะ
<laughs>
อ๋อ
เราเล่นอย่าเล่นกันนะคะ
นะฮะ เรื่องนี้เอาแต่ตอนนี้ผมทำเรื่องเอาแต่งานนะครับผมเนาะ
อืมดีแล้ว
ทำให้พ่อแม่ดีกว่านะฮะเนาะ
ใช่ดีแล้ว นะพี่เจน
ค่ะ
มีอะไรจะถามน้องไหม
นี่อะไรฮะ
อ๋อถามเยอะแล้วนะคะ
อ่า
ฟังเล่าฟังเล่า
เอาเลยถามเลย
เออฟังน้องเล่านะ
เอาดีกว่าค่ะ
อืมนะฮะ
เดี๋ยว
ยังไงอะ
ดูก่อน
ครบยังนะฮะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วโอเคนะครบแล้วผมยังไม่ครบนะฮะเนาะ
แล้วใช่ไหม
อ่า
เออนะคะ
อืม
เดี๋ยวหยุดไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวจะไปตามอีกคนนึงมารับมอบที่
นะฮะ ครับผม ก็นะฮะวันนี้พี่เอ็มเดอร์ก็ มาเป็นสะพานบุญนะฮะให้กับผมนะคือเอาหมวกมามอบหมวกให้กับผมนะจาก อะไรนะฮะผมก็ลืมอีกรอบแล้วนะฮะเนาะ
จาก FC อยู่ออสเตรเลีย
จาก FC ออสเตรเลียนะฮะชื่ออะไรฮะบอกได้ไหม
ค่ะ ชื่อพี่สมจิตค่ะ
พี่สมจิตนะฮะต้องขอขอบคุณมากๆนะครับเนาะสำหรับหมวกเท่ๆสวยๆงามๆนะครับผมเนาะ
ค่ะ หล่อขึ้นเยอะ
ใช
หล่อนะครับข่อบ
เลย
นะคะ
คุณมากครับผมเนาะ
สีตรงกับที่ชอบด้วยใช่ไหมคะได้สีดำตรงกับที่ชอบพอดีเลยนะคะ
ครับผมสีดำนะฮะ ผมไม่ชอบสีอะไรผมชอบสีดำนะฮะ
ชอบสีดำนะ
นะครับ
ก็ดูก็เท่ดีนะคะยี่ห้อก็มีด้วยนะคะโอ้โห
นะฮะ ครับผมเนาะ
สวยนะคะ
นะฮะ
อ๋อยัง
ผมก็เรื่อยๆนะครับนั่งเอาจุด8
อีก3 นาที
นาทีแล้วนะครับผมเนาะ
โอ้โห
ครับ
นี่นะคะดู
ครับผม
เสื้อก็สวยนะเนี่ยเสื้อสวย
นะครับผม
ทั้งตัวทั้งเนื้อทั้งตัว30,000
โอ้โห
อ๋อ
ไม่
30,000
30,000
ละ
ประมูลเหรอครับป้าซอ
นะฮะ
เดี๋ยวถามป้าซอก่อนป้าซอจะประมูลชุดของพระภู
ประมูล ประมูลทั้งตัวเลย
ประมูล
ครับ
ประมูลทั้งตัวเลยเหรอ
ทั้งตัว 30,000 นะคะ มาทำคลิปป้าซอกลัวตุ๊กแกมาแล้วนะคะตอนนี้ป้าซอ
นะฮะ เนี่ยครับตุ๊กแกน่ะเป็นเนื้อคู่ป้าสอนะฮะ
เนื้อคู่ป้าซอใช่ไหม
ใช่
ว่าไปเรื่อยเมื่อวานจับเอาไปไว้ไหนล่ะสรุป
กลับมาแล้ว
ก็กลับมาถ้าไม่ใช่เนื้อคู่จะไม่เจอกัน
ปาซอเอาไปปล่อยเมื่อวานก็กลับมาอีกเหรอ
กลับมาแล้วตอน
ใช่
มาอีก 3รอบก็กลับมาอีกเหมือน
เช้า กลับมาเมื่อเช้ามืด
กลับมาเมื่อเช้ามืด
เดิม
โอ้ย
นะฮะว้าวใครมาเนา
ตายแล้ว
เรียกใหญ่เลยอ่ะ
ะ
จริงเหรอ
เออ
แล้วนะคะ
ปาซอปาซอ
ลูกค้าของป้าซอน
จริงเหรอ
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
จริง
โอ้โห
ข้าวใส่กล่องเอา
แล้วป้าซอยเห็นเหรอรู้ได้ยังไงว่ามา
ก็ตัวเดิม
ก็มันตัวเดิมนั่นแหละ
ไม่ป้าซอเห็นได้
ที่มันเป็นแผลไง
ลูกค้า
ปลาซอมี
ยังไง
ของป้าซอมาแล้วนะคะ
ผัดอะไร
ผัดทุกอย่างเลยค่ะทะเลไก่หมูหมากรอบไม่มี
เนาะ
อะไรนะหมาเกาะไม่มี
ก็
ก็ไม่มี
ผู้ใหญ่ใจดีมอบหมวกให้นะฮะแล้วก็เจอ
ทะเล
คนที่คอยให้กำลังใจนะครับคือพี่ฟ้าสกลนครนะเมื่อวานนี้นะครับเนาะแต่ผมไม่ได้เจอนะฮะนะ
กะเพราหรือเปล่า ไปทะเลกันดีกว่า
ผมไปธุระมานะฮะเนาะ
ใส่กล่องเด้อ
โอเค
อยากจะฟังเหมือนกันอยู่นะคะ เรื่องเล่าของพี่ฟ้านี่นะคะ
นะครับแต่ว่าก็
คนสู้ชีวิตนะคะ
ใช่ครับเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะครับซึ่ง ตกจากตึกที่สูง3ชั้นเลยนะฮะเนาะ
ยังรอดชีวิตได้แสดง
กินข้าวเหรอจ๊ะ
ใช่
ว่าเขายังมีบุญนะคะ
ไม่หรอกมากินน้ำเฉยๆหน่อยไปกินที่บ้าน
มากินน้ำไม่เฉย
รอดชีวิตได้ถือว่ามีบุญค่ะ
ครับผม
ขนาดเดินไม่ได้แล้วก็ยังเดินได้อีกเนาะ
มีคลิปอะไรให้ไหมเนี่ยไม่มี
ผิดหวังจากความรักนะฮะเนาะก็เลยนั่นนะฮะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ
ไม่มีคลิปอะไรเลย
แก้ปัญหาด้วยการ ตกตึกใช่ไหมคะ
กระโดดตึก
กระโดดลงมาเลยเหรอคะ
กระโดดตึก
ใช่
แต่ว่าเขายังโชคดีที่เขายังกลับมาเดินได้เนาะ
ใช่ครับแต่ต้อง
ค่ะ
ใช้เวลาหลายปี
น่าจะหลายปี
ไอกายภาพบำบัด
ใช่
กายภาพบำบัดอยู่หลายปีกว่าจะเดินได้
ใช่
มันคือมืดใช่ละ
แล้วเขาก็ยังโชคดีนะคะ เขามีชีวิตใหม่ก็คือได้สามีที่ดี
มืดนะ
ใช่ครับ
นะคะ
เป็นเพื่อนในสมัยเรียนแล้วก็มา คนนี้เขาคอยช่วยดูแลทุกอย่างนะครับในช่วงพิการเรื่องอะไรต่างๆนะฮะ
ค่ะ
ดีเนาะ
ก็ในความโชคร้ายก็ยังมีความโชคดีอยู่
อย่าไปที่เลอลูก
ใช่นะฮะ
ไง นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ
โอเคนะฮะพี่เจนครบแล้วใช่ไหมฮะ
ขอลาเพียงเท่านี้นะคะ
ก็สำหรับก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยฮะแมงทับภู Channel ขอบคุณนะครับผม
เจนจิราแฟมิลี่ค่ะ สวัสดีค่ะ